สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามเป็นต่อออโต้อุบลราชธานีนะครับ วันนี้พามาชม PPV ยอดนิยมนะครับเป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับเจ้าตลาดอีก 1 รุ่นนะครับก่อนหน้านี้ได้มาก็เรียกได้ว่าขายดีเลยนะขายหมดแล้วนะครับได้มาอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Toyota Fortuner นะครับ 3.0V Auto 4 Wheel นะครับปี 2007 นะครับปี 2007 ก่อนหน้านี้ได้ Exclusive มานะครับเป็นปี 2006 คันนี้ใหม่กว่าปีนึงนะครับแล้วก็สีสันอะไรต่างๆสวยงามนะครับเอาบอกราคาดีกว่าบอกราคาตั้งแต่ต้นคลิปนะเดี๋ยวจะว่าไม่บอกราคานะครับราคานะครับ 299,000 บาทนะครับ 299,000 บาทสำหรับรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับน่าใช้นะครับเป็นรถที่ ในฝันของหลายๆท่านนะครับเป็นรถครอบครัวแคมปิ้งอะไรต่างๆได้หมดนะครับเพราะรุ่นนี้นะครับเขาเป็น 4 wheel full time เนาะนะครับในเรื่องของการขับเคลื่อน4ล้อระบบ เขาเรียกว่า 4 wheel ของ Toyota นะครับไว้ใจได้อยู่แล้วนะครับคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะที่ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยแหละบอดี้โดยรวมสวยเลยนะครับ เมื่อกี้เปิดฝาถังไว้ <laughs> นะครับ เดี๋ยวดูหน่อยว่าครับสวยไหมข้างในโอ้สวยเลยนะ เนี่ยขนาด ข้างในฝาถังยังสวย <laughs> บางคันไม่ทำความสะอาดไงนะครับอ่ะเนี่ยดูเรียวๆกันไปเลยนะ ดูรอบคันดูรอบคันพอดีว่าคันนี้มีเก็บสีเก็บงานมาทั้งคันนะครับเพราะว่าด้วยความที่รถหลายปีแล้วมีริ้วรอยบ้างแต่ไม่มีชนไม่มีน็อตแกะแน่นอนเดี๋ยวพาดูภายในอีกทีนะแต่ให้ดูว่ารถเกือบทุกคันแหละที่ผมนะที่เป็นต่อออโต้ จะพยายามเก็บสีเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยเหมือนเวลาที่ผมเหมือนเรารักรถนี่แหละเราเช็ดรถไปไปเจอตรงไหนที่เป็นตำหนิตรงไหนที่เป็นจุดที่มันไม่สบายตาก็อยากจะเก็บอยากจะทำนะครับเพราะยังไงเองเนี่ยผมเชื่อว่าพอไปอยู่กับเราแล้วเนี่ยหลายปีเราก็ต้องทำอยู่ดีนะครับสีอันนี้ผมทำให้เรียบร้อยพอไปทำเองเนี่ยมันไม่ถูกนะถ้าทำรอบคันก็หลายหมื่นอยู่นะใครที่เคยทำสีนะจะรู้ว่าบางทีทำไม่เหมือนกันหรือทำไม่ละเอียดเก็บสีไม่ดี สีขึ้นขัดสีไม่ดีไม่เงาอะไรต่างๆมันมีหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นผมเก็บให้ก็ท่านผู้ชมก็สบายใจได้อีกหลายปีนะครับเพราะฉะนั้นก็รถเก่าเน้นเก็บงานนะครับนะ ดูรอบคันไปแล้วเหมือนที่บอกว่าพาดูรอบคันเก็บสีรอบคันมาให้กระจังหน้าอะไรต่างๆก็นะเป็นเอกลักษณ์ของทาง Fortuner ในยุคแรกนะครับอันนี้ไม่เน้นแปลงหน้านะบางคนไปแปลงเป็นไฟหยักไปแปลงเป็นหน้าแชมป์ต่างๆข้ามรุ่นก็ว่ากันไปแต่คันนี้เน้นเดิมๆนะครับจมูกอินเตอร์ต่างๆก็เป็น3ช่องเหมือนเดิมนะครับถ้าเป็นแชมป์เขาจะเป็น4ช่องนะครับ ประมาณนี้ไฟตัดหมอกนะครับยังใสอยู่ไฟหน้าโคมเดิมนะก็จะมีเหลืองๆบ้างอาจจะไม่ใสปิ๊งนะครับเพราะว่าเป็นโคมเดิมขาดเอานะครับ อันนี้รถอุบลแรกๆเลยนะสังเกตว่าหมวดตรงสีจะหมวดตัวอักษรข้างหน้าจะเป็นกอไก่บอใบไม้นี่คือยุคแรกๆของอุบลเพราะตอนนี้เป็นคอไข่ ทอทหารมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับก็คือก็จะถ้าเป็นรถย้ายเข้าใหม่ก็จะเปลี่ยนหมวดไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะให้เล่าให้ฟังอันนี้เปลี่ยนล้อให้ใหม่นะล้อก็คือเปลี่ยนเป็นของแชมป์นะครับเป็น ล้อ Fortuner Champ นะครับก็ทำสีใหม่ด้วยนะครับเป็นสี dark grey สีเทาดำนะครับก็ดู ครึมๆขึ้นนะ ดูปียางหน่อยปียาง 2024 นะครับปี 2024 ก็ใช้ได้นะก็ได้ยาวๆเลยแหละนะครับล้อก็ทำสีให้ใหม่เรียบร้อยแล้วเอาไปใช้ยาวๆได้เลยนะครับดอกแบบเนี้ยเรียบเงียบใช้งานได้ ไม่เสียงดังนะครับประมาณนี้ อ่ะ ไปดูภายในกันนะครับราวหลังคาอะไรต่างๆยังสวยงามอยู่นะ ดูภายในกันนี่ความหล่อก็จะอยู่ภายในนะครับให้ดูจากแผงประตูหน่อยนะครับแผงประตูต่างๆก็สวยนะอันนี้ผมทำสีใหม่นะครับเวลามือไปโดนมันจะลอกๆผมไม่ชอบมันไม่สวยนะครับก็เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับอันนี้เดินได้ให้ใหม่หุ้มให้ใหม่แล้วก็เดินได้ใหม่สวยๆเลยนะ นี่ประมาณนี้แล้วก็ตัวเบาะเองก็หุ้มใหม่หมดเลยนะเนี่ยพอเวลาที่หุ้มเบาะแล้วเนี่ยหุ้มแผงประตูด้วยมันจะสวยไหมครับจะเข้ากันเป็นเนื้อผ้าเป็นโทนสีเดียวกันมันก็จะทำให้เหมือนกับรถที่แต่งจากโรงงานหรือว่าเป็นตัว TRD อะไรพวกนี้เขาก็จะทำ สีโทนดำแดงที่ มีทั้งประตูนะครับบางคันเขาเก็บแค่เบาะหุ้มแค่เบาะใหม่อันนี้ก็จะไม่เรียบร้อยนะอันนี้เล่าให้ฟังนะครับผมมีกระดุมนี่รอบคันนะครับเดี๋ยวพาดูอีกที แล้วก็เนี่ยพวก ปรับกระจกอะไรต่างๆเนี่ย ปรับไฟนะครับ Security อะไรต่างๆยังใช้งานได้นะครับ โอเคอยู่นะอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในนิดนึงนะครับเรื่องของ หน้าจอก็เปลี่ยนมา ปิดประตูก่อน หน้าจอนะครับเปลี่ยนเป็นจอ Android เนี่ยสตาร์ทดีกว่า นะครับ ชึ่งเดียวติดเลยนะเลขไมล์นะครับ 246,000 กิโลนะครับโดยประมาณ นี่หน้าจอนะครับเป็นจอ Android ที่มาพร้อมทั้งหน้ากากเลยนะเห็นไหมมันจะมาพร้อมทั้งหน้ากากตรงนี้นะรวมถึงด้านล่างเลยก็กลุ่มช่องแอร์ตรงนี้นะครับแอร์ก็ใช้งานง่ายๆครับแรงลมนะครับแรงลมเบาอุณหภูมิ ต่างๆประมาณนี้นะครับเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้4 speed นะครับสังเกตว่าเป็น D3 เนาะแล้วก็ 4 wheel แบบ full time นะครับอันนี้ก็เหมือนที่บอกว่าเวลาที่เป็น 4 wheel full time เนี่ยข้อดีของเขาคือเวลาที่เราไปในพื้นที่ที่มันทุรกันดารหรือต้องใช้ ขับเคลื่อน4ล้อช่วยในการขับขี่อะไรต่างๆเนี่ยทรงตัวการลื่นไถลอะไรต่างๆมันจะดีกว่าที่เป็น part time นะครับถ้า part time บางทีเราเลือกขับ2ขับ4บางคนอาจจะไม่รู้ว่าตรงนี้ต้องใช้เป็นขับ4หรือขับ2หรือพื้นที่ไหนควรจะใช้ยังไงเนี่ยอันนี้เขาคำนวณให้เรียบร้อยนะครับเขาจะเป็น full time เลือกการใช้งานเฉลี่ยในเรื่องของขับหลังขับหน้าเนี่ยให้มันเฉลี่ย70 30 50 50อะไรต่างๆจะดีกว่านะครับอันนี้เล่าให้ฟังว่า ทำไมในยุคก่อนทั้ง Prado ทั้ง เนี่ยทั้ง Fortuner เนี่ยนะครับเป็นแบบ full time นะครับปัจจุบันถ้าเป็น New Fortuner ก็จะเป็นแบบ part time แบบสวิตช์หมุนนะครับผมว่าอย่างเงี้ยทน <laughs> ใช้งานง่ายๆทนๆนะครับ ประมาณนี้อ่ะให้ดูผ้าหลังคาหน่อยนะครับผ้าหลังคาก็สวยนะ ใช้ได้นะครับไม่มีรอยเจิม นี่นะครับประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวให้ดู ด้านหลังหน่อยเดี๋ยวพาไปดูไอ้ ตรง แถวที่ 2 กับแถวที่ 3 นะครับ นี่แถวที่ 2 แผงประตูก็สวยเหมือนเดิมนะครับ นี่ตรงนี้ก็สวยอยู่นะ ที่เท้าแขนก็โอเค ประมาณนี้ นี่พรมเม็ดกระดุมเหมือนที่บอกว่าติดมาให้รอบคันเลย นะครับ รวมไปจนถึงด้านหลัง โช้คค้ำฝากระโปรงท้ายยังดีอยู่ น่าจะเคยเปลี่ยนมาแล้วนะนี่นะครับ เนี่ยตัวนี้ยังมีให้นะครับ แล้วก็ดูพรมด้านล่างสวยอยู่นะ เอกลักษณ์ของ Fortuner เหมือนที่บอกนะครับว่าเป็นแบบเบาะแขวนนะครับ แขวนขึ้นด้านข้างอย่างเงี้ย พื้นที่ตรงเนี้ยก็เลยเยอะนะครับนี่ ก็จะเยอะวางของได้ เพราะบางคันถ้าเป็นแบบ Pajero หรือ MU-X นะครับก็จะยกขึ้นมาเพื่อให้เบาะเข้าราบกับเสมอกันกับตัว ตรงเบาะนั่งใช่ไหม ทีเนี้ยมันทำให้พื้นที่มันน้อยนะครับบางคนบอกเอ้าอันนี้ก็น้อยนี่ ถอดออกมันได้เยอะกว่าไง <laughs> ถอดออกปุ๊บมันก็เป็นเหมือนรถตู้เลยนะ ใส่ของได้ค่อนข้างเยอะ นะครับ ประมาณนี้อ่ะน็อตฝาท้ายไม่แกะนะเดี๋ยวนะ ปุ๊บนี่เห็นไหมน็อตเดิมๆนะครับ เดี๋ยวจะว่าทำสีเนี่ยทำไมทำสีใหม่นะครับบางคนบอกกังวลนะกังวลว่าเอ๊ะทำสีใหม่แล้วรถมัน ต้องมีอุบัติเหตุนะมันถึงต้องทำสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> จริงก็ต้องเล่าให้ฟังว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ถ้ารถมันไม่สวยนะครับ มันดูแบบว่าสีด่างสีดำแล้ว บางจุดแล้วมัน ไม่เสมอกันอะไรเงี้ย ผมไม่ค่อยชอบนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ทำใหม่ดีกว่า อ่ะให้ดูนะครับห้องเครื่องนิดนึงนะครับ ห้องเครื่องอ่ะให้ดูคานหน้าก่อนเนาะคานหน้านะครับ นี่เลขคานหน้าสติ๊กเกอร์ต่างๆ อยู่ครบนะครับสติ๊กเกอร์เหรียญบาทยังอยู่ครบ LR อยู่ครบแผ่นเพจไม่แกะนะครับนี่และที่สำคัญน็อตนะครับ ฝากระโปรงเห็นไหมครับ คมกริบไม่แกะนะครับ ดูฝั่งนี้หน่อย เนี่ยฮะไม่แกะนะครับ แล้วก็ตัวปั๊มนูนโตโยต้ายังอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นย้ำกันอีกรอบสีเดิมครับสีเดิมแต่ว่า ไม่ใช่สีเดิมสิ ทำเก็บสีใหม่แต่ไม่ชนอย่างนี้ดีกว่า <laughs> นะครับห้องเครื่องแห้งๆนะนี่ ไม่มีเยิ้มนะ ประมาณนี้เนาะก็ถือว่าเป็นคันหนึ่งที่น่าใช้นะครับสำหรับเครื่องยนต์ 1KD FTV นะครับ163 แรงม้า นะครับก็เป็นรุ่นหนึ่งที่เหมือนที่บอกว่าเป็นรถที่หลายคนใฝ่ฝัน อยากจะได้อยากจะมีไว้สักคันนะครับไปท่องเที่ยวกับครอบครัวนี้ง่ายนะครับซ่อมง่ายแล้วก็ขายต่อราคาก็โอเคนะ เอาง่ายๆว่าตัวนี้ Sport Rider นะเอาว่าย้ำว่า Sport Rider ก่อนเนาะยังมีเห็น 200,000 กว่าอยู่เลยนะสำหรับ Auto 4นะยังมีเห็น 200,000 นิดๆ 250,000 ก็ยังสวยๆก็ยังมีนะครับอันนี้ Fortuner นะ299 นะครับก็เป็นตัวเลือกหนึ่งใครที่หาอยู่ใครที่เคยอยากได้นะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้นะครับ ย้ำราคากันอีกที 299,000 บาท ฝากเบอร์โทรไว้หน่อย 0984414994 0984414994 ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ